สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROBLOX:cook burger ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหาหมวกทองนี้นี่หมวกทองนี้ อันนี้ผมได้ในโทรศัพท์ ให้ทุกคนเข้าใจง่ายง่ายหน่อย เพราะคนส่วนใหญ่ใน Roblox จะเล่นในโทรศัพท์กัน ซึ่งวิธีได้ง่ายมากเลย แต่ผมแนะนำถ้าเกิดมีหมวกไมโครเวฟนี้ให้ใช้ จะมีหมวก ซึ่งหมวกไมโครเวฟเนี้ยจะได้เมื่อคุณมีเงิน 400 บาท แล้วหมวกอันนี้คุณจะได้ตอนคุณมีเงิน 200 ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็ว ส่วนนี้จะช็อตหนูนะ คือให้คนใส่หมวกเนี้ยถ้าเกิดคุณมีนะ ที่จริงผมแนะนำให้เล่นในเซิร์ฟ VIP ตอนที่ผมทำนี่ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟ VIP เพราะผมยังไม่รู้ว่าสร้างเซิร์ฟ VIP ได้ฟรี โอเคก็กด play เลย วิธีง่ายๆ ถ้าคุณต้องรอพวกดาราเนี่ย อันนี้ผมเล่นโทรศัพท์ คนที่เล่นในโทรศัพท์มันก็ทำตามได้เลย ไม่ต้องกังวล มันจะมีพวกดาราถ้า เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ โอเค ซึ่ง วิธีการง่ายมากก็คือเอาจานมาจานหนึ่งก่อนวิธีได้ ก็เอานี่แป้งโปะลงไปอันแรก ก็คือคุณจะต้องเอาชีสเนี่ยโปะประมาณแบบว่า หลายกล่องอะแต่ที่ผม มันต้องแบบเกินประมาณ5กล่องได้มั้งประมาณ5 ถึง 10กล่องประมาณนั้น น่าจะใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ประมาณ6 ถึง 10ประมาณ6 ถึง 10อะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเอาชีสโปะไปยังแบบอย่างล้วนๆเลยล้วนๆเลยอะ แปะลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแปะแปะแปะลงไปเรื่อยๆ ที่จริงคุณสามารถเพิ่มพวกผักลงไปได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นชีสทั้งหมด นี่สามารถเพิ่มผักลงไปได้แต่ถ้าเกิดเพิ่มเนื้อสดอันนั้นน่าจะไม่ได้ ว่าเขาจะบอกว่า แบบว่าทำอาหารได้สุกไม่เป็นหรออะไรงั้น เนี่ยพอชีสหมดแล้วก็แบบสั่งชีสเพิ่ม แบบต้องการแค่ชีสอย่างเดียวอะ เนี่ยเดี๋ยวผมแสดงผลดีของไอ้หมวกนี้ให้ดู สมมติผมเอาอาหารวางไว้บนพื้น ปุ๊บเผื่อทำอาหารตก รอหนูมาก่อน วิธีการถือของบางคนอาจจะยังไม่เนี่ยเห็นไหมมันจะช็อตหนู วิธีการถือของบางคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือกดไอ้ตรงที่มันเขียนว่า double tap to drop อ่ะ น่ะกดตรงนั้นสองครั้งที่กล่อง แล้วคุณก็จะได้เลย ผมจะแบบว่า ทำกล่องให้มันคว่ำลง กล่องให้มันคว่ำลง กล่องให้คว่ำลง โอเค กล่องคว่ำละ แล้วก็เทไว้ใส่ ไม่ดีต้องทำให้จานให้คว่ำ โอเค ความแล้วก็แปะลงไป แปะ แปะไปเรื่อย อันนี้คือกล่องที่หนึ่งนะครับอันนี้กล่องที่หนึ่ง แปะ ผมตัดไปกล่องที่สองเลย โอเคกล่องที่สองมาส่งแล้ว อันนี้ผม เฮ้ยแมวมา จับแมวทิ้งถังขยะครับ จับแมวทิ้งถังขยะ นี่พอได้กล่องเนี้ย ให้ผมแนะนำให้เอาบางคนที่แบบเพิ่งเล่นใหม่ๆผมเนี่ยแล้วต้องการเงินอ่ะ ผมแนะนำให้พวกเอากล่องพวกนี้ไปทิ้ง แต่ถ้าเกิดแต่ว่าสมัยเนี้ยมันมีหิมะตกใช่ไหมเพราะว่าเขาทำเป็นช่วง winter กัน เพราะว่ามันจะคริสต์มาสแล้ว ก็จะแบบว่า ก็แบบเอากล่องยากหน่อยนิดนึงเพราะว่ากล่องมันอาจจะจมลงไปในหิมะ แล้วมันก็เอาขึ้นมาไม่ได้เนี่ยให้เอากล่องทิ้งมันจะได้1 บาท เนี่ยเห็นไหมได้1 บาท แล้วก็เนี่ยที่จริงเราชีสปวดอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดต้องการความเร็วอ่ะ ก็แบบว่า จับจานคว่ำแล้วก็ถูๆไปกับพื้น แบบแบบแฮมเบอร์เกอร์นี่ว่ามีชีสเยอะ แต่สิ่งที่เยอะกว่าชีสนี่ก็คือแบคทีเรีย <gasps> เมื่อกี้เกือบแล้ว เมื่อกี้ เกือบได้ตกไปในถังขยะแล้ว เบอร์เกอร์เกือบตกถังขยะนะครับเมื่อกี้ เบอร์เกอร์ชีสของเรา อันนี้คือชีสเบอร์เกอร์ของแท้ จับมันไม่ได้ แปะ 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 เดี๋ยวอะรวมจานเนี้ยมีคุณจานใน cook burger มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสิ่งที่มันมีกาวติดอยู่แล้วสิ่งที่แบบว่าเตะลงไปมันจะโดนกาวแบบเคลือบ เวลาคนกินนี่แบบกินอาหารผมกาวเฮ้ยเฮ้ยหนู เกือบแล้วเห็นไหมถ้าเกิดผมไม่มีหมวกไมโครเวฟมันก็เอาชีสผมไปแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็แปะต่อ ผมว่าเอา6 กล่องดีกว่า เพื่อความแน่ใจ เพื่อความแน่ใจ ถ้าผมทำแบบคลิปนี้แล้วมันไม่ได้อะแบบ ผมก็หัวเราะเหมือนกันนะ ไป สั่งกล่องที่3 <laughs> เครียด ใครเครียดด้วยการจับแมวทิ้งถังขยะนะครับ มากล่องที่3มาแล้ว กล่องที่3เสร็จแล้ว นี่ผมย้ายมาทำตรงพื้นนี่ เวลาชีสตกมันจะได้ไม่ต้องจมหิมะ แบบมันอาจจะดูเร็วมาก เพราะว่าผมตัด แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทำเองคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันนานขนาดไหนนะครับ แต่มันจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนอย่างสูง และถ้าเกิดคนที่ใช้โทรศัพท์แบบว่า มันอาจจะมีแบบ อาการแหลกๆนิดนึง อาจจะยากกว่าในคอม ตอนที่ผมทำในคอม รถมาแล้ว เริ่มกล่องที่4 เสร็จกล่องที่สี่อ้าวไม่เสร็จด้วย ปั๊บลงไปโอเคเสร็จกล่องที่สี่เป็นไงครับแบบเริ่มปุ๊บเสร็จปั๊บเลยอะโอ้ my god แล้วกล่องที่ห้า ผมบอกนะครับว่าตัดมันดูง่ายแต่ว่าพอแบบว่าคุณทำจริงมันจะดูยาก ที่จริงผมได้แล้วแต่มันจะได้เงิน300แล้วแหละผมเลย ทำใหม่ ที่จริงอันนี้ทำกันเป็นทีมได้นะครับครั้งแรกผมทำเป็นทีมก็คือมันจะได้หมวกทองทั้งทีมเลยตอนนั้นผมให้เพื่อนผมเงิน300ผมให้เพื่อนผมให้เพื่อน100วัน140แล้วผมก็ได้160 <laughs> คนเอาเปรียบเพื่อนนะครับผมเป็นคนเอาเปรียบเพื่อน ไงเพื่อนที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ อย่าไปทำตามครับเอาเปรียบเพื่อนไม่ดีเพราะเราช่วยกันทำ เริ่มกล่องที่ห้า ทุกคนเสร็จกล่องที่ห้าแล้วผมแนะนำให้ทำอวบๆนะครับเวลาเอาเข้าประตูมันจะง่ายถ้าเกิดทำสูงๆอ่ะ แบบเอาให้กินมันก็ยากเพราะว่ามันอวบอ่ะ ไหนขอดูหน่อยว่ามีดาราไหมนี่ดาราจะเป็นอย่างนี้มันจะบอกว่าเนี่ยให้เอาเบอร์เกอร์สุดเจ๋งมาให้ชัดอะไรเงี้ยมีสองกันแน่ เอาลองเอาให้ได้ไหม เฮ้ยแต่ผมกลัวมันจะไม่ได้อ่ะ ลองล่ะเฮ้ยลองดูถ้าไม่ได้ก็ตัดคลิปไป เฮ้ยแน่ใจนะ ไม่เอาดีกว่าผมว่าเอาอีกกล่องหนึ่งอะเพื่อความแน่ใจที่สุดนะ นี่เอาอีกกล่องหนึ่งก็ได้เพื่อความแน่ใจที่สุดกล่องที่6แบบเพราะว่าแบบผมทำมานานถ้าเกิดผมให้เขาไม่ให้เงิน300นะก็คือแบบ จบเลยอะ ไอ้ผมอาทิตย์มันต้องนานอย่างเงี้ย <laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมคิดว่าผมมีปัญหาแล้ว ก็คือ ผม frame rate ตก
Oh no!
ผมเลยต้องปรับให้มันน้อยที่สุด แบบตอนนี้ frame rate ตกอยู่ใช่ไหมพอเอาให้ลูกค้ากิน ปุ๊บ แบบวิเดียวหาย frame rate ตกเลย แบบรู้แบบว่าลูกค้าแบบว่ามันแบบไม่มีแอนิเมชันกินเลยแบบโคตรโหดแบบพอเอาให้กินตบตบเบอร์เกอร์แป๊บเดียวหายไปทั้ง ก้อนเลยอะแบบโคตรโหด ที่จริงมันมีได้หลายวิธีแต่ผมใช้วิธีนี้แน่ใจสุดละโอเคประมาณนี้ก่อน น่าจะได้อยู่โอเคแล้วผมแนะนำให้เอาไปทางประตูหน้าร้านเพราะว่าประตูหน้าร้านมันจะใหญ่ หวังว่าจะได้โอเคเห็นไหมเนี่ยกระตุกมากครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเพราะนี่คือโทรศัพท์ไม่ใช่เล่นในคอมเหมือนคนอื่น นี่ให้ดาราเลย อ้าวดารากลับบ้านกันหมดแล้ว ดารากลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> ดารากลับบ้านกันหมดแล้ว มีดารามาเพิ่มไหม ทำไมเองถึงมาทำไมไม่ให้ดารามาฉันจับเองต้ม ทำไมดาราไม่มาเลย เราต้องไปรอดาราครับ เพราะผมว่าระหว่างรอดารานี่เราไปโปะชีสมากให้มากขึ้นดีกว่า เนาะเป็นไงจีเนียส ก็เอาชีสมาโปะให้มากๆขึ้นมันจะได้แบบมีความแน่ใจมากขึ้น นี่แหละครับปัญหาของคนเวลาทุกคนเล่นอ่ะ ก็คือทุกคนจะ frame rate ตก และอีกอย่างก็คืออ๋อก็คือกระตุกนั่นแหละแล้วก็ และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ ดาราเนี่ยมันจะมายากอยู่พอสมควรเลยก็คือพอทำเสร็จแล้วไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำเสร็จแล้วได้เลยไม่ใช่มันต้องให้ดารากินแล้วดารามันมายากทุกคน เนี่ยก็ต้องรอดาราแล้วไม่รู้จะดาราจะมาตอนไหน เนี่ยพวกคนดังเนี่ย ดูแมวดิ แมวจะมากินชีส เฮ้ย ไม่มา มาใส่ชีสไว้ให้เยอะๆมันจะได้มีความแน่ใจมากขึ้น นี่ถือว่าเป็นกล่องที่6หรือกันนะครับ เพราะนี้ถือว่าเป็นกล่องที่7แบบประมาณ6 ครึ่งเกือบ7ก็ได้ ความเยอะประมาณ6ครึ่งเกือบ7อัน ประมาณเนี้ยโคตรแน่น ไปดูกันว่าดาราจะมาหรือยัง เฮ้ย ถ่ายมา11กว่านาทีดาราก็ยังไม่มา เนี่ยมันนั่งรอกับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วนั่งเฝ้าคนเนี่ย แล้วเลยดาราจะมา โอ้ย อุ๊ยมันเนี่ยเยอะจังเลยก็นี่ทุกคนก็คือถ้าเกิดแบบเคลียร์หรือว่าเล่นเซอร์วิพีจะมีเงิน1 บาท drop อยู่ตรงนี้ครับให้ทุกคนเก็บใส่ด้วย เอ้ยอ้าวมาเข้าร้านเหรอทำไมคุณถึงไม่เข้าร้านครับ ผิดกฎหมายของร้านเรารู้ไหมถ้าคุณเดินผ่านร้านเราแล้วคุณไม่เข้าร้านคุณต้องโดนอย่างนี้จับโทษ จับโทษทั้งเบนครับเป็นไงเราบริการพิเศษเป็นไงสำหรับคนที่แบบว่า เดินผ่านร้านแล้วไม่เข้าร้านครับนี่บริการพิเศษ นี่ทอยจนกว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายโอ้ขี้เกียจทอดเป็นเฟรนช์ฟรายทิ้งถังขยะเลยครับ นี่บริการพิเศษ ให้ไปแบบ ให้ไปดูหนูในท่อโอเคคนเข้าร้านดีมาก เนี่ย map cook burger นี่เป็น map ที่แบบว่ามี Easter egg เยอะที่สุดเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องรอดาราแค่นั้นเอง นี่ครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าแบบเอาหนูตรงไหนนี่เห็นไหมตรงนี้นี่ลานนะมันเดินมาตรงนี้เลยอันนี้คือทางออกของลูกค้าให้เดินมาตรงนี้ มีท่ออยู่ ปกติมันต้องไปเปิดสวิตช์ก่อน มันจะมีสะพานลงมาตรงนี้ แต่นี้ด้วยความที่แบบมันหนาวมากจนน้ำสีเขียวๆมันกลายเป็นน้ำแข็งก็เลยสามารถนั้นเลย แล้วก็เป็นหนูได้ผมไม่เป็น แต่ถ้าเกิดมันหมดฤดูหนาวแล้วอยากกลับมาเป็นน้ำสีเขียวเหมือนเดิม ถ้าเกิดตกไปก็ตาย ต้องไปกดสวิตช์อะมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงโรงเรียนอะ นี่ครับไม่มีอะไรทำจับคนมาขังเล่น อุ้ยรู้สึกสองคนนี้จะมองหน้ากันอ้าวไม่มองหน้ากันแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยคนเดินผ่าน โหจับไม่ได้จับไม่ทันอ่ะแย่ จังเลยแย่จัง เฮ้ยคนนั้นไปเลยแล้วคนหนึ่ง ต้องหาคนมาเป็นเพื่อน หาคนผู้ชายมาเป็นเพื่อนคนผู้หญิง เจ๋ง ดูดิลานโคตรโล่งอ่ะ ดาราก็ยังไม่มา ทุกคนดารามาแล้ว ทุกคนดารามาแล้ว แบบรอโคตรนานกว่าจะมา ผมท้อแท้เกือบจะปิดคลิปอะไรเมื่อกี้ ดารา จะเอาให้แบบ ให้กินอย่างเงี้ย ไหวลงไป ที่โต๊ะ อย่างเงี้ยครับก็คือแบบ เฮ้ย กระตุกนิดนึงพอกินเสร็จ นี่แล้วคุณก็จะได้เลยนะเนี่ยได้เงินมา300ด้วย ว้าวเนี่ยครับก็คือใช้ชีสประมาณ6 ถึง 7นะครับ6 ถึง 7 6 ถึง 7กล่อง แล้วคุณก็จะได้เลย yes ได้มา300แบบผมรอมาโคตรนานกว่าจะได้ครับ โอเคครับแค่นี้คุณก็จะได้หมวกทองแล้วครับซึ่งหมวกสีทองนี้ก็คือคุณจะ แบบเคยเห็นพวกหมวกเติมครับที่แบบเวลามันสามารถแบบจับคุณปิ้งได้อย่างเงี้ยก็คือพวกหมวกตัวพวกนี้ไม่สามารถจับคุณได้เพราะว่าคุณมีหมวกทองถ้าเกิดคุณใส่อยู่นะ นั่นก็คือผลดีแล้วคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มันจะได้คุ้มกับเวลาที่ผมรอพวกดารามา งั้นวันนี้ขอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย